ครับผมสำหรับงานลำนี้ครับก็จะเป็นงานซ่อมแล้วก็เปลี่ยนสีด้วยนะครับผมนี่นะครับเป็นแมงปอนะครับขนาด สี่เจ็ดศูนย์ ครับก็แต่ละขั้นตอนนะครับเดี๋ยวเรา ไปลุยกันเลยนะครับผมแล้วก็ไปส่งน้องขึ้นฟ้ากันครับ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่น้องคนรัก อาร์ ซี ทุกท่านผมพล N สาม F นะครับ ดี ไอ วาย ไหลไปเรื่อย Channel นะครับวันนี้นะครับเราจะมาซ่อมเฮลิคอปเตอร์นะครับผมขนาด สี่เจ็ดศูนย์ นะครับลำนี้เป็นหัวแมงปอนะครับผม แมงปอล้อคลื่นนะครับพอดีว่า โดนกองเชียร์ <laughs> โดนกองเชียร์ครับยุให้บินเตี้ยไปนิดนึงนะครับผม เลยสะกิดพื้นแล้วก็ถลายไปกับพื้นนะครับนี่ครับเบื้องต้นนะครับ หางนะครับหางหักนะครับแมงปอหางหักแล้วก็เบสหักนะครับข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งแตกร้าวอ้าใช้ไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็นะครับ main gear ล้มแบบล้มหลายจุดเลยนะครับ <laughs> พี่เขาบอกว่าถลายยาวเหมือนกันโอเคครับผมแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือก็ต้องไล่เช็คดูนะครับเรื่องชุดไฟต้องไล่เช็คดูอีกทีนะครับแต่ว่าเบื้องต้นนี่คืออะไหล่ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเบิกอะไหล่มาเปลี่ยนลงไปในตัวลำนะครับเสร็จแล้วก็เซตลำใหม่นะครับแล้วก็ไปบินกันนะครับผม ครับผม อันนี้ก็ อะไหล่เปลี่ยนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็ไล่เช็คจุดต่างๆที่ สมควรจะต้องเปลี่ยนนะครับก็เปลี่ยนให้หมดเรียบร้อยนะครับ ส่วน canopy ที่มันแตกมาอย่างนี้นะครับผม ก็ผมดูแล้วนะครับ มันซ่อมได้นะครับ ที่รอยแตกร้าวตรงบริเวณนี้นะฮะ นี่นะครับที่โคนนี้นะครับซึ่งไม่ดีนะครับตรงนี้ควรจะต้องซ่อมไม่งั้นเดี๋ยวร้าวเพิ่มเดี๋ยวเดี๋ยวกลายเป็นหักในที่สุดนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผม ก็โอเคครับ เดี๋ยวซ่อม เสริมให้แข็งแรงขึ้นนะครับผม ส่วนสีเนี่ย อาจจะต้องเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ จะพ่นใหม่ก็ได้ครับ นะโอเคครับผม ที่เหลือก็เรื่องเซต นะครับเดี๋ยวเช็คชุดไฟว่า servo ยังปกติทุกตัวหรือเปล่านะครับถ้าปกติก็เซตกล่อง เซตกล่องใหม่โอเคครับผม ครับผมนี่นะครับ base ก็ทำการเบิกมาใหม่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการ balance base ด้วยนะครับ โอเคครับฮอที่มีขนาดไซส์สี่ห้าศูนย์ขึ้นไปนะครับควรต้อง balance base นะครับ ครับนี่นะครับผมทางด้านขวานะครับ ตกนะครับหนักกว่าทางด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการ balance นะครับให้สองข้างเท่ากันนะครับผม ครับผมนี่นะครับ balance เสร็จเรียบร้อยนะครับผม นะครับอันนี้ balance ไม่ยากนะครับ balance ไปรอบเดียวใช้ได้เลยนะครับผมนี่นะครับ อ่าโอเคครับผมติดตั้งบนตัวลำแล้วก็เซตกล่องกันครับ ครับผมนี่นะครับตรงนี้นะครับ รอยหนักๆหน่อยก็ตรงนี้นะครับแตกร้าวนะครับ ตรงนี้ทะลุนะครับผมแล้วก็ตรงโคนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องเสริมนะครับถ้าเกิดว่าไม่เสริมไม่ซ่อมเนี่ยเวลาถอดเข้าถอดออก บ่อยๆนะครับหักในที่สุดนะครับผมแล้วก็ด้านล่างนั้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ โอเคครับผม ครับผมนี่นะครับก็ ทำการซ่อมแซมจุดที่มันแตกร้าวเยอะนะครับ ครับผมนี่นะครับเราก็ทำการพ่นรองพื้นก่อนนะครับ นะครับ พ่นรองพื้นไปประมาณสัก สองสาม รอบนะครับผม แล้วก็ค่อยพ่น สีหลักอีกทีหนึ่งครับ สวัสดีครับนี่นะครับเราก็ถึงสนามแล้วนะครับเดี๋ยวมาบินหูแมงปอกันนะครับผมอันนี้เราทำสีใหม่นะครับก็ของเดิมกระจกเป็นสีน้ำเงินนะครับอันนี้ทำเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ตัว นะครับคานูปี้นะครับที่แตกหักร้าวนะครับเป็นรูก็พยายามซ่อมและทำสีให้ใหม่นะครับนี่นะครับผมพ่นรองพื้นแล้วก็ทำสีเหลืองให้ใหม่นะครับแล้วก็ข้างล่างนี้ด้วยนะครับที่แตก โอเคครับแล้วก็นี่สีสันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะดูสวยขึ้นนะครับสมจริงขึ้นนะครับ กระจกสีดำนะครับจะได้ดู สวยๆสมจริงหน่อยครับโอเคครับเดี๋ยวมาบินกันนะครับลำนี้นะครับขนาด สี่เจ็ดศูนย์ นะครับผมเบส สามหกศูนย์ นะครับ ไปครับบินด้วยแบตสี่เซลล์ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม ดูครับ โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ แมงปอล้อคลื่นนะครับผมลำนี้นะครับ เปลี่ยนสีเรียบร้อยนะครับผมก็เป็นสีประมาณนี้นะครับผม ขนาดลำ สี่เจ็ดศูนย์ นะครับ ใช้เบส สามหกศูนย์ ครับ โอเคครับ ลำนี้บิน สี่ เซลล์นะครับ แบต สองพันหกร้อย นี่นะครับ เรียบร้อยครับผม ขอจัด
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ